เรื่องราววันนี้ไม่ใช่แค่สยองขวัญ แต่เป็นเรื่องที่ทำให้สองประเทศตกตะลึง มีคนห้าคนจากทั้งสองประเทศเสียชีวิตภายใต้สถานการณ์ลึกลับ ทำให้ตำรวจถึงกับงุนงงเมื่อพบว่าบุคคลจากสองประเทศนี้มีความเชื่อมโยงกัน งั้นเรามาเจาะลึกคดีที่ทั้งน่าสงสัยและน่าสะพรึงกลัวนี้กัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อปารวิทอาศัยอยู่ในปัญจาบ เธอเป็นที่ชื่นชมอย่างกว้างขวางจากทักษะด้านวิชาการที่โดดเด่นและความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษที่น่าประทับใจ ตั้งแต่อายุยังน้อยปารวิทใฝ่ฝันที่จะเป็นครู การสอนไม่ใช่แค่เป้าหมายในอาชีพแต่เป็นความหลงใหลที่เธอยึดมั่น แต่ชีวิตไม่ได้เป็นไปตามที่ปารวิทหวัง พ่อของเธอมีแผนที่แตกต่างออกไปสำหรับอนาคตของเธอ แทนที่จะสนับสนุนความฝันเขาจัดการให้เธอแต่งงานกับชายจากครอบครัวซิกที่อาศัยอยู่ในแคนาดา ชายคนนั้นดูเหมือนจะมั่นคงและพ่อของเธอคิดว่าการจับคู่ครั้งนี้จะรับประกันอนาคตที่ดี แต่ปารวิทรู้สึกหัวใจสลายการเป็นครูคือความปรารถนาเดียวของเธอและการแต่งงานไม่ใช่สิ่งสำคัญ ปารวิทไม่อาจขัดใจพ่อได้และยอมแต่งงานอย่างไม่เต็มใจ เธอทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังและย้ายไปแคนาดากับสามี ในช่วงแรกชีวิตดูเหมือนจะมีความหวังเขาปฏิบัติต่อเธออย่างดีและเธอปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ แต่ไม่นานนิสัยที่แท้จริงของเขาก็ปรากฏเขาเริ่มกดดันให้เธอทำงานโดยให้ความสำคัญกับรายได้มากกว่าความสุข ปารวิทเริ่มทำงานในฟาร์มเห็ดซึ่งห่างไกลจากชีวิตที่เธอเคยฝัน วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เธอให้กำเนิดลูกสาวชื่อฮาริสหวังว่านี่จะนำความสงบมาให้ แต่แม้ผ่านไปหกเดือนสามีก็เรียกร้องให้เธอกลับไปทำงานบังคับให้เธอรับงานในโรงงาน ท่ามกลางความยากลำบากปารวิทตั้งครรภ์อีกครั้งแม้สุขภาพของเธอจะเปราะบางและเผชิญความท้าทาย เธอยังคงทำงานในโรงงานต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เธอให้กำเนิดลูกสาวอีกคน ชีวิตยังคงเป็นวงจรที่เหนื่อยล้าสำหรับปารวิทโดยแทบไม่ได้รับการสนับสนุนหรือความเห็นใจจากสามี ความตึงเครียดในบ้านของปารวิทสูงขึ้นเธอและสามีมักทะเลาะกันอย่างรุนแรง วันหนึ่งสถานการณ์กลายเป็นมืดมนเมื่อสามีของเธอควบคุมตัวเองไม่ได้และทำร้ายร่างกายเธอ เหตุการณ์ที่น่าตกใจนี้ผลักดันให้ปารวิทตัดสินใจยืนหยัดเธอกล้าหาญไปแจ้งความที่ตำรวจ มุ่งมั่นที่จะแสวงหาความยุติธรรมสำหรับความเจ็บปวดและการถูกทำร้ายที่เธอต้องทน การกระทำของเธอนำไปสู่ผลลัพธ์ร้ายแรงสำหรับสามีเขาถูกจำคุกหนึ่งสัปดาห์จากการร้องเรียนเรื่องความรุนแรงในครอบครัว หลังจากได้รับการปล่อยตัวดูเหมือนสามีของเธอจะเปลี่ยนใจ เขาเริ่มปฏิบัติต่อปารวิทด้วยความเอาใจใส่และความเมตตาพยายามซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่แตกหัก ชีวิตเริ่มรู้สึกสงบแต่ความสงบนี้ไม่ยั่งยืน จู่ๆสุขภาพของปารวิทก็ทรุดลงอย่างรุนแรงเธอเริ่มรู้สึกเจ็บปวดอย่างหนักทั่วร่างกาย ความเจ็บปวดที่แพทย์ไม่สามารถอธิบายได้พร้อมกับอาการปวดหัวรุนแรงที่ทำให้เธอรู้สึกไร้หนทาง ด้วยความสิ้นหวังปารวิทเริ่มกินยาแก้ปวดจำนวนมากหวังว่าจะบรรเทาความทุกข์ เมื่อวันเวลาผ่านไปความเจ็บปวดของปารวิทกลายเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้ เธอจะกรีดร้องออกมาทันทีเสียงร้องของเธอดังก้องไปทั่วละแวก วันหนึ่งที่โชคร้ายปารวิทรู้สึกเหมือนถูกไฟช็อตที่พุ่งผ่านฟันกระดูกสันหลังแขนและขา ร่างกายของเธอบิดไปมาอย่างควบคุมไม่ได้งอในลักษณะที่ผิดธรรมชาติเหมือนคันธนูที่ถูกดึง ภาพที่น่าสยดสยองนี้ทำให้ลูกสาวคนที่สองของเธอที่มองดูด้วยความหวาดกลัวรู้สึกหนาวสันหลัง ด้วยความกลัวและความสิ้นหวังลูกสาวของเธอวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน กลุ่มเพื่อนบ้านรีบเข้ามาและพบปารวีทอยู่ในสภาพที่บิดเบี้ยวอย่างน่าสยดสยอง กำลังดิ้นอยู่บนพื้นภาพนั้นทำให้ทุกคนตกตะลึงและรู้สึกไร้หนทาง เมื่อข่าวเกี่ยวกับอาการของเธอถึงสามีมันทำให้เขาตกใจ การเห็นปารวีทอยู่ในความเจ็บปวดที่ไม่อาจทนได้ทำให้เขาดูเหมือนใจสลายอย่างแท้จริง ด้วยความพยายามอย่างสิ้นหวังสามีของปารวิทรีบไปที่ครัวนำน้ำมาให้เธอ ขณะที่เพื่อนบ้านพยายามควบคุมร่างกายที่ชักของเธอ โดยไม่เสียเวลาอีกพวกเขาตัดสินใจพาเธอไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ที่โรงพยาบาลทีมแพทย์รวมตัวกันเพื่อประเมินอาการที่น่าตกใจของปารวีท แต่พวกเขากลับงุนงงอาการของเธอชวนให้งงและไม่มีผลการตรวจใดที่บ่งชี้สาเหตุของความเจ็บปวดและการชัก เมื่ออาการของเธอแย่ลงแพทย์ตัดสินใจอย่างหนักใจให้ใช้เครื่องช่วยชีวิต เพื่อพยายามรักษาชีวิตของเธอขณะที่สำรวจทุกทางเลือกในการรักษา แต่สุดท้ายทีมแพทย์ก็มาถึงข้อสรุปที่น่าเศร้าพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ วันที่ สาม กุมภาพันธ์เพียงสามวันหลังเข้ารับการรักษาการต่อสู้ของปารวีจบลงอย่างน่าเศร้า เธอเสียชีวิตทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยคำถามความโศกเศร้าและความสำนึกผิด การเสียชีวิตอย่างกระทันหันของปารวีทำให้ทั้งครอบครัวของเธอและญาติของสามีจมอยู่ในความโศกเศร้าและความสับสน พวกเขาพยายามทำความเข้าใจว่าสุขภาพของเธอทรุดลงได้อย่างไร เมื่อถูกถามสามีของเธอเล่ารายละเอียดที่น่าห่วงปารวีทมีอาการปวดหัวรุนแรงและกินยาที่แพทย์สั่ง เขากลัวว่ายาเหล่านี้อาจเป็นตัวกระตุ้นอาการลึกลับที่ฆ่าชีวิตเธอ เกิดอะไรขึ้นกับปารวิทจริงๆอาการของเธอเป็นผลจากปฏิกิริยาต่อยาที่น่าเศร้า หรือมีอะไรที่ร้ายแรงกว่านั้นซ่อนอยู่เบื้องหลังการตายของเธอ ย้อนกลับไปที่เรื่องของปารวิทหรือที่ชัดเจนกว่านั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นหนึ่งปีครึ่งหลังจากการตายของเธอ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยแปดสิบแปด ในเมืองแฮมิลตันที่เงียบสงบ รันจิตซิงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับภรรยาของเขาลักวินเดอร์ ข่าว เป็นตอนเย็นปกติเหมือนทุกวันลักวินเดอร์อยู่ในครัวล้างจานหลังจากทำงานบ้านเสร็จ รันจิตนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นพักผ่อนบนโซฟาและดูทีวี จู่ๆเสียงกรีดร้องที่น่าสะพรึงกลัวก็ดังขึ้นทำลายความเงียบของบ้าน ลักวินเดอร์ตกใจรีบวิ่งไปที่ห้องนั่งเล่นหัวใจเต้นแรงด้วยความกลัว สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอชะงักร่างของรันจิตบิดงอในลักษณะแปลกประหลาด ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดแขนและขาของเขาเคลื่อนไหวอย่างควบคุมไม่ได้ ราวกับกำลังต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเขาดังไปทั่วบ้าน ทำให้ความกลัวของลักวินเดอร์เพิ่มขึ้นเธอยืนนิ่งไม่รู้จะทำอะไรหรือช่วยอย่างไร อะไรที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองนี้ มีความเชื่อมโยงกับการตายที่แปลกประหลาดของปาราวีตหรือไม่หรือเป็นสิ่งที่แตกต่างไป ติดตามเราต่อไปในขณะที่เราเปิดเผยรายละเอียดที่น่าตกใจที่เชื่อมโยงเหตุการณ์เหล่านี้ คลายปมคดีที่ทำให้ทั้งชาติต้องตะลึง ขณะที่ลักวินเดอร์พยายามยกสามีของเธอ เธอรู้ว่าน้ำหนักของเขาหนักเกินกว่าที่เธอจะรับไหว ด้วยความตื่นตระหนกเธอรีบโทรเรียกบริการฉุกเฉิน ภายในไม่กี่นาทีรถพยาบาลมาถึงและรันจิตถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แพทย์ทำงานอย่างรวดเร็วทำการตรวจหลายชุดแต่ผลลัพธ์ทำให้พวกเขางุนงง ร่างกายของรันจิตไม่มีร่องรอยบาดเจ็บหรือสัญญาณของโรคภัยร้ายแรง โดยไม่มีคำตอบที่ชัดเจนพวกเขาคาดว่าเขาอาจมีอาการหัวใจวายแม้จะไม่สามารถยืนยันได้แน่นอน ลักวินเดอร์ที่เสียใจและไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆแจ้งครอบครัวและเพื่อนสนิทของรันจิต รวมถึงหุ้นส่วนธุรกิจของเขาซูวินเดอร์ ซิง ซูวินเดอร์รู้สึกช็อกอย่างมากเขาไว้วางใจรันจิตอย่างมากทั้งในฐานะหุ้นส่วนและเพื่อนสนิท ความตกใจจากการจากไปอย่างกระทันหันของรันจิตทำให้เขาใจสลายและกังวลเกี่ยวกับอนาคตของธุรกิจที่ร่วมกัน คำถามรอบการตายของรันจิตยิ่งเพิ่มความไม่สบายใจทำให้ทุกคนพยายามหาคำตอบ หลังจากงานศพของรันจิตสิ้นสุดลงและครอบครัวกล่าวคำอำลา ชีวิตเริ่มดำเนินต่อไปแม้จะช้าและเจ็บปวด ซูวินเดอร์ซิงหุ้นส่วนธุรกิจที่รันจิตไว้วางใจเข้ามารับช่วงดูแลธุรกิจ แต่เมื่อเขารับผิดชอบนี้มีการเปิดเผยที่น่าประหลาดใจในความสัมพันธ์ทางธุรกิจของพวกเขา รันจิตและซูวินเดอร์เคยทำประกันชีวิตร่วมกันมูลค่า สองแสน เหรียญ นโยบายนี้มีเงื่อนไขที่ไม่ธรรมดาหากคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตเงินประกันจะไปที่หุ้นส่วนที่ยังมีชีวิต พวกเขาทำข้อตกลงนี้เพื่อให้แน่ใจว่าธุรกิจ จะไม่ประสบปัญหาทางการเงินหากเกิดอุบัติเหตุ หลังจากการตายอย่างกระทันหันของรันจิตเงินประกันมีไว้สำหรับซูวินเดอร์ ซิง แต่มีกระบวนการที่ต้องปฏิบัติก่อนที่เงินจะถูกมอบให้ บริษัทประกันต้องการการสอบสวนอย่างเต็มรูปแบบเกี่ยวกับการตายของรันจิต เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสาเหตุที่น่าสงสัยหรือการกระทำผิด เจ้าหน้าที่จากบริษัทประกันได้รับมอบหมายให้ดูแลคดี หน้าที่ของเจ้าหน้าที่คือตรวจสอบทุกรายละเอียดเกี่ยวกับการตายของรันจิต และจัดทำรายงานอย่างละเอียด เฉพาะเมื่อรายงานได้รับการอนุมัติบริษัทประกันถึงจะจ่ายเงิน สองแสนเหรียญให้ซูวินเดอร์ ซิง และตอนนี้เรื่องราวพลิกผันอย่างน่าตกใจ คลิปเอลเลียตผู้ตรวจสอบการเรียกร้องของบริษัทประกันชีวิต มาที่บ้านของซูวินเดอร์ซิงในแฮมิลตันเพื่อตรวจสอบรายละเอียดของการเรียกร้องประกัน ตามขั้นตอนเขาตรวจสอบเอกสารประกันทั้งหมดอย่างรอบคอบ ทุกอย่างดูเหมือนเรียบร้อย ไม่มีความผิดปกติ ไม่มีลายเซ็นที่ขาดหายไม่มีข้อผิดพลาด ดูเหมือนเป็นคดีที่ตรงไปตรงมาแต่ขณะที่เอลเลียตนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของซูวินเดอร์ มีบางอย่างที่ผิดปกติสะดุดตาเขาบนผนังมีภาพของกูรูนานะ ใส่กรอบอย่างสวยงามและวางด้วยความระมัดระวัง ในแวบแรกดูเหมือนเป็นภาพถ่ายธรรมดาที่พบได้ในบ้านของชาวซิก แต่บางอย่างเกี่ยวกับมันทำให้เอลเลียตรู้สึกคุ้นเคยอย่างแปลกประหลาด ความทรงจำของเขาย้อนกลับไปยังอีกคดีหนึ่งที่เขาเคยจัดการเมื่อกว่าปีที่แล้ว เป็นการตายลึกลับของหญิงสาวชื่อปารวิทที่เสียชีวิตด้วยสถานการณ์แปลกประหลาด ขณะสืบสวนคดีนั้นเอลเลียตสังเกตเห็นภาพของกูรูนานัก ขนาดเดียวกันกรอบเดียวกันและสีเดียวกันแขวนอยู่ในบ้านของเธอ ใช่คุณเดาได้ถูกต้อง สามีของปารวิทคือซูวินเดอร์ ซิงชายคนเดียวกันที่เรียกร้องเงินประกันหลังจากการตายลึกลับของภรรยา ตอนนี้อยู่ตรงกลางของคดีที่คล้ายกันอีกคดี คลิปเอลเลียตนั่งนิ่งชั่วขณะน้ำหนักของการค้นพบนี้ค่อยๆซึมซาบ สองการตายสองการเรียกร้องประกันครั้งใหญ่และชายคนหนึ่งที่เป็นศูนย์กลางของทั้งสอง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเอลเลียตต่อพบว่าสถานการณ์นี้ดูน่าสงสัยอย่างยิ่ง มาเชื่อว่ามีบางอย่างที่ร้ายแรงอาจเกิดขึ้น เข้า เอลเลียตติดต่อตำรวจแฮมิลตันและแบ่งปันสิ่งที่เขาค้นพบ เขาอธิบายว่าภายในเวลาเพียงหนึ่งห้า ปี ซูซูวินเดอร์ซิงสูญเสียคนใกล้ชิดสองคนภรรยาของเขาปานวาและหุ้นส่วนธุรกิจ รันจิต ทั้งสองเสียชีวิตด้วยสถานการณ์ลึกลับ ในทั้งสองกรณีซูวินเดอร์ได้รับเงินประกันจำนวนมาก ทำให้เกิดข้อสงสัยอย่างจริงจังเกี่ยวกับการมีส่วนเกี่ยวข้องของเขา ตำรวจแฮมิลตันสนใจทันทีสถานการณ์นี้ดูผิดปกติอย่างยิ่ง และพวกเขาเห็นด้วยว่าต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติม และสิ่งที่พวกเขาค้นพบต่อไปคือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ขณะสืบสวนการตายของปานวาและรันจิต นักสืบพบว่ามีการเสียชีวิตลึกลับอีกสามครั้ง ที่เกี่ยวข้องกัน แต่ก่อนที่เราจะดำเนินต่อฉันแค่อยากเตือนทุกคนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณดูวิดีโอของเราโดยไม่สมัครสมาชิก หากคุณชอบเรื่องลึกลับเหล่านี้โปรดกดชอบสมัครสมาชิกและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตขอบคุณสำหรับการสนับสนุน ตำรวจแฮมิลตันตัดสินใจแต่งตั้งนักสืบสองคนให้ดูแลคดีนี้ พวกเขาเริ่มต้นใหม่ตรวจสอบทุกอย่างอย่างละเอียดอีกครั้ง ขณะที่สืบสวนพวกเขาพบสิ่งแปลกประหลาด ซูวินเดอร์ซิงเดินทางไปอินเดียบ่อยครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขามักไปที่นั่นในช่วงเวลาที่เกิดการเสียชีวิตลึกลับ นี้ทำให้นักสืบยิ่งสงสัยมากขึ้น เพื่อไปถึงจุดสำคัญนักสืบติดต่อตำรวจปัญจาบในอินเดีย พวกเขาร่วมกันวางแผนเดินทางไปอินเดียเพื่อขุดลึกในอดีตและกิจกรรมของซูวินเดอร์ เมื่อติดต่อตำรวจอินเดียมีการเปิดเผยว่า เพียงเก้าสัปดาห์หลังจากการเสียชีวิตของภรรยา ซูวินเดอร์แต่งงานกับผู้หญิงอีกคนชื่อสาริตจากหมู่บ้านปอนชักครันใกล้จาลันดา หลังจากแต่งงานเขาเขาบอกทุกคนว่าเขาจะกลับแคนาดาแต่ไม่เคยกลับ แทนที่เขาจะแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนชื่อคุชรามจากกอทา เป้าหมายหลักของเขาคือการเก็บเงินสินสอดจำนวนมาก ซูวินเดอร์เดินทางไปมาระหว่างอินเดียและแคนาดา เขาใช้ประโยชน์จากผู้หญิงและครอบครัวเพื่อเงิน ที่น่าตกใจเขาไม่หยุดที่สองคน ในทุกกรณีเขาสัญญากับเจ้าสาวว่าจะมีชีวิตหรูในแคนาดา และเรียกร้องสินสอดจำนวนมาก โดยเน้นที่เงินมากกว่าสิ่งอื่นใด ระหว่างการสืบสวนของตำรวจมีรายละเอียดที่น่าตกใจเกี่ยวกับ สารพีภรรยาคนที่สองของซูวินเดอร์เธอให้กำเนิดฝาแฝดชายชื่อกิตและกินเดอร์ โชคร้ายที่เด็กทั้งสองเสียชีวิตเพียง สิบสอง วันหลังคลอด เมื่อถามถึงสาเหตุสารพีเผยว่าเด็กๆมีอาการผิดปกติอย่างกระทันหัน และอาการแย่ลงโดยไม่มีเหตุผล โศกนาฏกรรมแปลกประหลาดนี้ คล้ายกับการเสียชีวิตลึกลับของภรรยาคนแรกและหุ้นส่วนธุรกิจของซูวินเดอร์ เมื่อนักสืบสวนขุดลึกขึ้นพวกเขาค้นพบความลับที่มืดยิ่งกว่า ภรรยาคนที่สามของซูวินเดอร์คุชราซิงก็เสียชีวิตดูไอสถานการณ์ที่น่าสงสัย เพื่อนบ้านรายงานว่าก่อนเสียชีวิตร่างกายของคุชราทำงานแสดงอาการแปลกๆ รวมถึงการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติและปฏิกิริยาที่อธิบายไม่ได้ แม้การจากไปของเธอจะน่าสงสัยครอบครัวก็ข้ามการชันสูตรศพ และดำเนินพิธีตามประเพณี การสืบสวนเผยรูปแบบที่น่าสะพรึงกลัว ภรรยาคนที่สามของซูวินเดอร์มีสุขภาพดีไม่มีปัญหาก่อนหน้านี้ แต่ก็จากไปอย่างกระทันหันและลึกลับ ด้วยการเสียชีวิตห้าครั้งภายในเวลาเพียง สิบเจ็ด เดือน คดีนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าตกใจเกี่ยวกับการมีส่วนเกี่ยวข้องของซูวินเดอร์ การสืบสวนเปลี่ยนแปลงเมื่อมีการขุดหลุมฝังศพของฝาแฝดชาย และนำส่งไปยังศูนย์วิทยาศาสตร์นิติเวชในโตรอนโตเพื่อวิเคราะห์ ในเวลาเดียวกันรายงานนิติเวชจากการเสียชีวิตก่อนหน้าของภรรยาคนแรกและหุ้นส่วนธุรกิจในแคนาดาของซูวินเดอร์ถูกตรวจสอบ การค้นพบเผยความจริงที่น่าสยดสยอง ผู้เสียหายทั้งหมดถูกวางยาพิษด้วยสารอันตรายชนิดเดียวกัน การตามหาแหล่งที่มาของพิษนักสืบระบุต้นไม้ที่จำเพาะเจาะจง ซึ่งซูวินเดอร์ใช้เมล็ดของมันทำสารพิษร้ายแรง เขาทำเป็นเม็ดยาและปลอมเป็นอาหารเสริมสุขภาพหรือยาเพิ่มพลัง ภายใต้หน้ากากนี้เคหลอกลวงเหยื่อ เขาให้ยานี้แก่หุ้นส่วนธุรกิจเพื่อรักษาความอ่อนแอ และให้ภรรยาเป็นยารักษา โรค การเปิดเผยนี้แสดงถึงการกระทำที่คำนวณไว้และเลือดเย็นของซูวินเดอร์ ทำให้ผู้สืบสวนตั้งใจที่จะนำความยุติธรรมมาให้เหยื่อ การเปิดเผยที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดเกิดขึ้นเมื่อพบว่าซูวินเดอร์ สั่งให้ภรรยาคนที่สองให้ยานี้แก่ลูกชายฝาแฝด เขาที่ยองเธอว่า ยาจะช่วยให้เด็กแข็งแรงและสุขภาพดีขึ้น แม้มีหลักฐานมากมายความยุติธรรมดูเหมือนจะอยู่นอกเอื้อม ในอินเดียไม่มีการแจ้งความหรือรายงานข้อมูลแรกเกี่ยวกับการเสียชีวิตของฝาแฝดหรือภรรยาคนที่สอง และไม่มีการพิจารณาคดี ในแคนาดาทางการไม่ได้ดำเนินคดีเกี่ยวกับการเสียชีวิตของภรรยาคนแรกและหุ้นส่วนธุรกิจของซูวินเดอร์ แม้ว่าการค้นพบทางนิติเวชจะเชื่อมโยงเขากับการฆ่าด้วยการวางยาพิษ การกระทำของซูวินเดอร์เผยให้เห็นจิตใจที่คำนวณไว้ของฆาตกเลือดเย็น ที่ใช้ประโยชน์จากความไว้วางใจของคนรอบตัวเพื่อก่ออาชญากรรม แต่หลายปีเขายังคงหลบหนีความรับผิดในทั้งสองประเทศ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กฎหมายตามจับเขาได้ในที่สุด เคถูกจับกุมที่โรงงานของเขา ระหว่างการสอบสวนอย่างเข้มข้นเขาทานและสารภาพอาชญากรรม หลังจากการพิจารณาคดียืดเยื้อ ซูวินเดอร์ซิงดีลันถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันหนึ่ง ด้วยระยะเวลาขั้นต่ำ ยี่สิบห้า ปี ชีวิตในคุกของเคสะท้อนความทุกข์ที่เขาก่อไว้ให้ผู้อื่น วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันสิบสาม ซูวินเดอร์เสียชีวิตในโรงพยาบาล บางรายงานบอกว่าเขาเป็นมะเร็งบางรายงานบอกว่าเป็นโรคกระทันหัน ไม่ว่าสาเหตุใดชีวิตของเขาจบลงในความมืดมิดที่กำหนดอาชญากรรมของเขา คดีนี้ได้รับความสนใจจากสื่ออย่างกว้างขวางในอินเดียและแคนาดา รายงานการสืบสวนการค้นพบทางนิติเวชและดราม่าห้องพิจารณาคดีถูกนำเสนออย่างมาก เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดหนังสือขายดีที่ได้รับรางวัลหลายรางวัลจากเรื่องราวที่น่าติดตาม ในปี สองพันสาม มีภาพยนตร์ที่สร้างจากคดีนี้ ตามมาด้วยการดัดแปลงหลายรูปแบบทำให้เป็นหนึ่งในเรื่องราวอาชญากรรมที่ฉากฉานที่สุดในยุคนั้น ซูวินเดอร์สารภาพว่าการฆ่าของเขา เขาเขายอมรับว่าเขาคือฆ่าเพื่อผลประโยชน์ทางการเงินรวมถึงเงินประกันภัยตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สองแสน ดอลลาร์ ความเฉยเมยต่อชีวิตมนุษย์ของเขาเห็นได้ชัดจากคำพูดที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับการตายของลูกชายฝาแฝด นาคเขาว่าเขาไม่ต้องการภาระในการเลี้ยงลูกที่ทำให้การแสวงหาความร่ำรวยของเขายากขึ้น เงินคือความหมกมุ่นเดียวของเขาไม่หยุดที่อะไรเพื่อให้ได้มา และนั่นคือเรื่องราวของวันนี้ หากคุณชอบดูสารคดีอาชญากรรมจริง โปรดสมัครสมาชิกช่องนี้และช่วยให้ถึง แปดแสนแปดหมื่น สมาชิก